สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Einfach เที่ยวสวิสกินกับ Jim คนเดิมค่ะ วันนี้ Jim จะมาชวนเพื่อนๆทำชาร้อนค่ะ ชาร้อนง่ายๆ สไตล์ Jim เอง ไปชงให้เพื่อนทานนะคะ ไปชงให้เพื่อนดื่ม เพื่อนก็จะบอกว่าเพื่อนชอบมาก เพื่อนซื้อผงชามาไว้ที่บ้านโดยเฉพาะ แต่เพื่อนไม่เคยชงกินเองค่ะ เพราะเพื่อนบอกว่าเพื่อนชงไม่เป็นค่ะ ทุกครั้งที่ไปก็จะต้องมานั่งชงชาให้เพื่อนทานนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นชาร้อนง่ายๆค่ะ ส่วนผสมก็ไม่ยากค่ะ ชงเสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งดื่มชากันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปเม้าท์มอยเรื่องเล็กๆน้อยๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมของชาร้อนกันเลยนะคะ ก็จะมีผงชาไทย นมข้นหวาน น้ำตาล คอฟฟี่เมต ส่วนผสมมีทั้งหมดเท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ ค่ะ ให้เราเอานมข้น นมข้นหวานนะคะ ใส่ลงไปในแก้วชาที่เราจะทาน อัตราส่วนนี้คือจะไม่หวานจัดนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลหรือว่าเพิ่มนมข้นหวานไปแล้วแต่ความต้องการนะคะ วางไว้ด้านข้างเลยค่ะ คราวนี้เราก็เตรียมแก้วใบใหญ่นะคะ หรือว่าโถพร้อมที่กรองชาค่ะ ผงชาใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนเนี่ยเป็นน้ำร้อนจัดนะคะ ใส่ไป แล้วก็กรองแช่เขาไว้แป๊บนึงค่ะ คราวนี้เราก็จะมาสลับเขานะคะ เห็นไหมคะ กรองเนี่ย อุ๊ปส์ หกค่ะ ก็กรองก็ต่อนะคะ เนี่ย อุ๊ปส์ หล่นค่ะ เพลินมาก เราก็จะสลับเขานะคะ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ยกสูงนะคะ น้ำจะได้ไม่ออก สลับแก้วไปค่ะ อีกรอบเดียวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีน้ำชาเราสวยมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยกชาขึ้นมา ใส่เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็เติมน้ำตาลลงไป คน ตามด้วยคอฟฟี่เมตค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชาร้อนของเรา ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะ ชาร้อนของ Jim ค่ะ แก้วโตด้วยนะคะ สูตรนี้เนี่ยสำหรับหนึ่งแก้วเท่านั้นนะคะ ไม่มากกว่านั้นค่ะ ถ้าใครจะชงสูตรแก้วที่สองก็ให้เพิ่มชาลงไปอีกนิดนึงนะคะ อัตราส่วนเหมือนเดิมแต่ว่าใช้ชาถ้วยถุงเดิมไม่ได้นะคะ แต่ให้เพิ่มเนี่ยชาไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดื่มชานะคะ แล้วก็กินทีรามิสุค่ะ ชาไทยคู่กับทีรามิสุอิตาลี ไปดูซิว่ามันจะเข้ากันไหมนะคะ ไปค่ะ